สวัสดีครับ วันนี้เจ๊กจะมาทำสาคูไส้หมู สูตรนี้อร่อยตัวสาคูนุ่ม ไส้หวานเค็มกำลังดี สามารถทำขายสร้างอาชีพได้ ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเจ๊กจะเริ่มจากการทำไส้ขนมก่อน ไปดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันครับ ไชโป๊หวานสับ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลปี๊บ สองร้อยห้าสิบ กรัม หมูสับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หอมแดงสับ หนึ่งร้อย กรัม ถั่วลิสงคั่วป่น หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันกระเทียมเจียว สาม ช้อนโต๊ะ เริ่มผัดไส้กันได้เลยครับ ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไป พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่สามเกลอลงไป ผัดให้มีกลิ่นหอม สามเกลอก็จะได้จากรากผักชีสี่ราก พริกไทยหนึ่งช้อนชา กระเทียมจีนแปดกลีบโขลกรวมกันนะครับ พอเราผัดสามเกลอจนมีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่หอมแดงสับลงไป ผัดต่อให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็ให้เราใส่หมูสับตามลงไป ผัดให้หมูสับสุกครับ พอหมูสับสุกได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เราใส่ไชโป๊หวานสับลงไป ไชโป๊หวานซื้อมาก็ให้ล้างสัก สี่ห้ารอบนะครับ เพราะว่าถึงแม้เขาเป็นไชโป๊หวานเขาก็มีความเค็ม ให้เราล้างความเค็มออกครับ แล้วใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้น้ำตาลปี๊บละลาย พอน้ำตาลละลายให้เราใส่ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วก็ให้เราเคี่ยวต่อไป รอจนกว่าน้ำจะแห้ง ผ่านไปแปดนาทีน้ำก็แห้งได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ให้เราใส่ถั่วลิสงป่นลงไป แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขาแห้งในลักษณะที่เราจะปั้นได้ หลังจากที่เราใส่ถั่วลิสงป่นลงไปก็ผ่านมาห้านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ไส้ของเราแห้งได้ที่สามารถปั้นได้แล้ว ให้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วนำมาเทใส่ถาดให้ไส้คลายความร้อน ระหว่างรอไส้เย็นตัวแจ็คก็จะมาทำน้ำกะทิเอาไว้ทานคู่กับสาคูไส้หมู ให้เราตั้งหม้ออย่าเพิ่งจุดไฟ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปครึ่งช้อนชา กะทิกล่องห้าร้อยกรัม ใส่ลงไปนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อละลายแป้ง เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็คนให้แป้งข้าวเจ้าละลาย สาคูไส้หมูที่แจ็คชอบทานนะครับแจ็คจะทานกับน้ำกะทิถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำน้ำกะทิก็ได้นะครับ สามารถทานได้เลย พอแป้งข้าวเจ้าละลายหมดแล้วให้เราใส่กะทิที่เหลือลงไป แล้วจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆครับจนกว่ากะทิจะมีความข้นและก็เดือดขึ้นมา พอน้ำกะทิมีความข้นแล้วก็เดือดขึ้นมาแบบนี้ก็พอได้แล้วครับปิดแก๊สได้เลย ตอนนี้ไส้ขนมก็เย็นตัวลงแล้วนะครับสามารถปั้นได้แล้วแต่ก่อนที่เราจะปั้นไส้ขนมเราไปเตรียมในส่วนของสาคูกันก่อน ให้เราเตรียมกระมังมา ใส่สาคูเม็ดเล็กลงไปสี่ร้อยกรัม แล้วเทน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมเม็ดสาคู แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลายี่สิบนาที ทีนี้เราก็มาปั้นไส้สาคูกันได้เลย หยิบไส้ขึ้นมานะครับแล้วก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับลูกประมาณแค่นี้พอ ปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดได้เลย ปั้นไส้หมดแล้วนะครับได้ทั้งหมดหกสิบลูก สาคูที่เราแช่ไว้ก็ครบยี่สิบนาทีพอดีให้เรานำไปสะเด็ดน้ำได้เลย พอเม็ดสาคูสะเด็ดน้ำแล้วเราก็เริ่มปั้นกันได้เลยครับขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าไม่ถนัดจริงๆล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะครับ ให้เราหยิบเม็ดสาคูมา ใส่ในมือแบบนี้นะครับ แล้วก็หยิบไส้ขนมมาใส่ วางลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็นำเม็ดสาคูมาโอบให้รอบ ตรงไหนที่เขาแหว่งแหว่งก็เติมเม็ดสาคูเข้าไปนะครับ แล้วก็กำกำให้รอบแบบนี้ นี่ครับได้แล้วครับสาคูไส้หมู ให้เรานำมาวางไว้ในซึ้งนะครับซึ้งนี้แจ็คก็รองใบตองไว้ส่วนใบตองแจ็คก็ทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวนะครับ ปั้นต่อไปให้หมดได้เลยครับ ตอนนี้แจ็คก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนำไปนึ่งได้เลย แล้วปิดฝา นึ่งในไฟแรงแบบนี้เป็นเวลาเจ็ดนาที ครบเจ็ดนาทีแล้วเปิดฝา โอ้โหสวยงามครับ ยกลงได้เลย พอยกลงมาจากเตาแล้วให้เราทาด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวผิวของเขาจะได้สวยครับจะได้ไม่แห้ง แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นตัวสัก สองถึงสาม นาทีเดี๋ยวเราค่อยมาหยิบใส่จาน พอสาคูไส้หมูเย็นตัวจนหยิบได้แล้วก็ให้เราจัดใส่จานครับ ให้เราใส่ถุงมือนะครับ แล้วก็จุ่มในน้ำมันกระเทียมเจียว หยิบขนมใส่จานได้เลยครับ แล้วก็ตักน้ำกะทิลงไป แล้วโรยกระเทียมเจียวลงไป ทีนี้เราก็มาชิมกันได้เลยครับ หืมเหนียวนุ่ม ดูไส้นะครับอือหือแป้งเหนียวนุ่มจริงๆนะครับ ตักน้ำกะทิ หยอดเข้าไป นี่คือเทคนิคการกินของแจ็คเลยนะครับ แล้วก็ อืม ตักขึ้นมาแบบนี้ครับ อืม ตัวแป้งสาคูด้านนอกเนี่ยเหนียวนุ่มมากๆเลยนะครับส่วนตัวไส้ก็หวานเค็มกำลังดีอร่อยมากๆ อืม ยิ่งทานคู่กับกะทิแล้วเข้ากันมากๆเลยครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้สามารถทำขายได้เลยวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ